ไปสอบถามจากรองหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยนะครับอย่างคุณอนุดิษฐ์นาครทรรพเลยตอนนี้อยู่ในสายของเราแล้วสวัสดีครับคุณอนุดิษฐ์ครับ
สวัสดีค่ะ คุณอนุดิษฐ์คะ
สวัสดีครับคุณกวางสวัสดีคุณป้าสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะ จนถึงตอนนี้พรรคไทยสร้างไทยได้มีโอกาสพูดคุยแบบส่วนตัวกับทั้งสามท่านที่โหวตสวนแล้วหรือยังคะคุณอนุดิษฐ์คะ
เอ่อคงมีสมาชิกผู้ใหญ่บางท่านนะครับอาจอาจจะได้ โทรศัพท์แล้วก็โทรไปสอบถามกันบ้างแล้วแต่ว่าตัวผมเองผมยังยังไม่ได้มีโอกาสได้ได้คุยกับสามท่านนะครับ
ค่ะ
ครับฮะแล้ว
แล้วเท่าที่ได้ฟังบทสัมภาษณ์ของทั้งสองท่านเมื่อกี้นี้
ครับ
เออคำชี้แจงเป็นไงครับ
เป็นยังไงบ้างคะทั้งคุณหรั่งและคุณอดิศักดิ์
คือผมผม แสดงความเห็นเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับเนื่องจากว่าวันที่
ครับ
เก้าก็คือวันพรุ่งนี้เวลาบ่ายสองเนี่ยนะครับคณะผู้บริหารของพรรคไทยสร้างไทยก็จะมีการประชุม โดยปกติการ เกิดขึ้น นะครับในพรรคการเมืองจะเป็นพรรคการเมืองใดก็แล้วแต่ผมคิดว่าก็คงจะมีความคล้ายคลึงกันก็คือหากมีสสเนี่ยนะครับในพรรค ไปโหวตสวนมติของพรรคไม่เป็นไปตาม มติไม่เป็นไปตามข้อยุติที่ได้มีการประชุมเนี่ยครับก็ต้องถือทางการเมืองก็ต้องถือว่ามีความแรงพอสมควร
อืม
นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยโดยกระบวนการขั้นตอนเนี่ยก็คงจะไป กล่าวหาหรือว่า ใช้ ความเห็นของใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยตัดสินไปเลยเนี่ยก็ก็ก็ดูเหมือนจะไม่เป็นไปตามข้อบังคับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะเป็นพรรคการเมืองใดก็แล้วแต่เกิดลักษณะแบบนี้ขึ้นก็จะต้องมีคณะกรรมการจริยธรรมนะครับที่จะได้นำเอาทั้งสามท่าน มาไต่สวนกันอีกครั้งหนึ่งว่าเหตุผลกลใด ที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับทำไมท่านถึงโหวตสวนมติพรรคครับ ซึ่งก็คงจะดำเนินการรวดเร็วนะครับเท่าที่คุยกับคณะผู้บริหารหลายท่านนี่ก็เห็นว่าเป็นมันเป็นเรื่องสำคัญที่ อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนและที่สำคัญก็คืออยู่ในความสนใจของผู้ที่สนับสนุนพรรคไทยสร้างไทยแล้วก็มีโอกาสทำให้สสของพวกเราทุกคนเข้าไปทำงานในสภาในฐานะตัวแทนของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงจะต้อง รีบดำเนินการเพื่อให้เกิดความชัดเจนในเร็ววันครับ
ครับนี่คุณหญิงกลับมาหรือยังครับแล้วคุณอนุดิษฐ์ได้คุยกับคุณหญิงหรือยัง
ค่ะ
ผมโทรศัพท์คุณหญิงท่านไปพักรักษาตัวอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ท่านวางแผนไว้นานพอสมควรแล้วก็เดินทางไปเมื่อสักเดือนที่ผ่านมานะครับเนื่องจากท่าน
ครับ
ช่วงก็ต้องก็ต้องเรียนว่าเราพรรคไทยสร้างไทยเองเราก็ใช้ท่านหนักนะ
ครับอืม
ท่านก็ทำงานหนักนะคะ
ไปทุกจังหวัดเลยตอนหาเสียงจำได้
อย่างนี้พรุ่งนี้กลับมาทันไหมคะ หรือว่าเป็นออนไลน์คะ คุณอนุดิษฐ์ยังอยู่ในสาย
เฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่
ค่ะ คุณอนุดิษฐ์ยังอยู่ไหมคะ สายอาจจะเหมือนดับ
ผมผม
สัญญาณ
ไปหน้าจอ
อ่ะได้ยินแล้วครับ
อ่าได้ยินแล้ว
ครับ
เชิญต่อครับ
ค่ะ
ผมยังอยู่
ครับ
ครับผมผมพูดใหม่ละกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือคุณหญิงเนี่ยนะครับท่านก็ไปพักรักษาตัวซึ่งจริงๆก็บอกว่าใช้งานท่านหนัก
อืม
เนื่องจากช่วงหาเสียงเนี่ยแหละครับเพื่อให้เราประสบความสำเร็จบ้างอยู่เนี่ยนะครับก็ก็มาจากความทุ่มเทของท่าน ก็ผลัดหมอมานานนะครับเดือนที่ผ่านมาท่านก็เดินทางเพื่อไปไปรักษาตัวแล้ว นะครับซึ่งก็จะกลับมาในวันพรุ่งนี้แหละครับ
อ๋อ ก็เลยได้ประชุมวันที่เก้าพอดี
ครับผม
อืม
ใช่ครับ
คุณอนุดิษฐ์คะ ทีนี้เรื่องสามสสที่โหวตสวนเนี่ย เท่าที่ฟังดูนะคะ จากทางฝั่งของสสแล้วก็คุณถากรที่บอกก่อนหน้านี้เหมือนว่ามีสัญญาณมาอยู่แล้วว่าอาจจะโหวตสวนแบบนี้ นั่นแปลว่าทางพรรคต้องเตรียมรับมือกับเรื่องนี้เอาไว้อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ครับ
ว่าจะออกมาแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับคือต้องต้องเรียนก่อนครับว่าผมอ่านบทสัมภาษณ์โดยยังไม่ได้คุยกับเจ้าตัว
อืม
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะเป็นบทสัมภาษณ์ของคุณหลัง ซึ่งก็เป็นข้อเท็จจริง ในในในบางประโยคที่ผมได้ยินนะครับส่วนบางประโยคที่ผมไม่ได้ยินก็ก็ก็เดี๋ยวก็ต้องให้คณะกรรมการเขาว่ากันไป ก็คือตัวคุณหลังเองเนี่ยก็อยากให้พรรค เข้าร่วมรัฐบาลเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
นะครับแต่ว่า
ชัดเจน
ในการทำงานของพรรคไทยสร้างไทยเราทำงานกันในรูปของ คณะกรรมการนะครับ เมื่อได้ข้อยุติในช่วง นู้นนะครับตอนที่มีการ ตกลงว่าจะจะเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมเนี่ยมีความเห็นของคนส่วนใหญ่คือไม่เข้าร่วมเราก็ไม่ได้เข้าร่วม แล้วก็ตัดสินใจที่จะมาอยู่กับพรรคก้าวไกลเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้าน ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้ครับก็น่าจะกล่าวได้ว่าตัวของท่านสสเองทั้งสามท่านเนี่ยรู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้วว่าเหตุผลกลใดเหตุผลสำคัญทำไมทางพรรคไทยสร้างไทยเราจึงตัดสินใจที่จะมาอยู่ในซีกของพรรคฝ่ายค้าน
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็เดินหน้ามาแบบนี้ ตั้งแต่ต้นถ้าจะเห็นนะครับตั้งแต่เรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรีไล่เรียงมาจนกระทั่งถึงเรื่องของการ อภิปรายโดยเฉพาะในวาระสำคัญต่างๆ ทางพรรคไทยสร้างไทยเราก็แสดงจุดยืนแสดงหลักการของการทำงานในฐานะฝ่ายค้านมาด้วยดี วันนี้ พอมันมีเหตุการณ์ซึ่ง มีการ พูดง่ายๆว่า สวนมติขึ้นมาเนี่ยมันมันก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ ที่คงต้องสอบสวนไต่สวนกันครับ
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นเราจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ให้เวลาไม่ให้เวลาแบบนี้ เฉพาะเหตุผลตรงข้อนี้นะครับผมเห็นว่ามันมัน ไม่ค่อยที่จะเป็นเหตุเป็นผลสักเท่าไหร่
ครับ
แนวทางบทลงโทษเนี่ยมีวางเอาไว้ยังไงบ้างคะ ขับออกหรือจะแบนหรือยังไงคะคุณอนุดิษฐ์
ครับเป็นเป็นความเห็นส่วนตัวอีกนะครับคงต้องรอให้คณะกรรมการมีมีมี มีผลวินิจฉัยออกมาแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าการขับออกเองเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราดูบทเรียนที่ดีจาก จากรุ่นพี่งูเห่าที่เคยเกิดขึ้นในพรรคการเมืองต่างๆหลายพรรค
ครับ รุ่นพี่งูเห่าครับ
นะครับ รุ่นพี่งูเห่านะครับการการที่จะไปขับออกนะครับเพื่อให้ไปสังกัดพรรคใหม่
ฮะ
ก็ดูเหมือนจะปล่อยปละละเลยให้ให้ให้สสงูเห่าเหล่านี้เนี่ยมีพื้นที่ในการที่จะไปทำอะไรบางเรื่องบางอย่างที่ที่
มันง่ายเกินไป
ที่เขาเขาก็อาจจะไปทำอะไรให้มันมัน เกิดสิ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนผู้สนับสนุนเนี่ยเขาไม่พึงพอใจได้
ครับ
ได้มากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นเท่าที่ดูนะครับแนวทางที่เคยเกิดขึ้นก็ดูเหมือนจะ ทำการ เสมือนลอยแพนะครับ
อืมฮะ
นะครับเพื่อไม่ได้เปิดพื้นที่เปิดโอกาสให้ให้ให้
แล้วแบบนี้ ครับ
ทำกิจกรรม
ส
อืม
ใช่ไหมคะ
สเหล่านี้นั้นเขามีโอกาสไปสร้างความเสียหายได้อีก
ครับแล้วแบบนี้จะอยู่ต่อไปกันยังไงครับเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาก็ดูเหมือนพร้อมจะไปเหมือนมีบางพรรครออยู่แล้วสูตรเดิมเลย ก็จะอยู่กันแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วครับ
ครับ ผมผมผมคิดว่าอันนั้นผมพูดถึงผมไม่ได้พูดถึงสามท่านนี้นะครับต้องต้องเรียนไว้ก่อนเมื่อสักครู่พูดถึงรุ่นพี่งูเห่า
ครับ อืมครับ
แต่ สิ่งที่พรรคการเมืองสมควรที่จะกระทำคือเราก็คงต้องฟังเขาด้วยครับ
ครับ
อืมถึงบอกว่าต้องไต่สวนก่อน
ผมเชื่อว่าโตมาจนถึงขนาดนี้
รอคำชี้แจงก่อน
นะครับชนะใจพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนในเขตก็ให้ความไว้วางใจเขามาถึงขนาดนี้ นะครับยังไงก็คงแล้วก็ขณะนี้เขาก็เป็นสสอยู่
อืม
ก็คงต้องเปิดโอกาสให้เขาชี้แจงเต็มที่ครับ
ให้เกียรติ ครับ
ค่ะ แต่มันก็กลายเป็นเกิดแรงกระเพื่อมในพรรคเพราะว่าทั้งท่านเลขาธิการรองเลขาธิการก็ ประกาศลาออกทันทีเลยนะคะนั่นแปลว่าพรุ่งนี้ต้อง
แสดงความรับผิดชอบ
ใช่ครับ
ต้องเลือกใหม่เลยด้วยหรือเปล่า
ต้องต้องต้องถือว่าเป็นเรื่องที่กดดันครับ
อืม
ผมคิดว่าการทำงานการเมืองแบบตรงไปตรงมา
อืม
ท่านฐากรก็ดีนะครับทางท่านสสชัชวาลสสบิ๊กจากร้อยเอ็ดก็ดี
ค่ะ
ทั้งสองคน ตาม ความเห็นของผมเองเนี่ยผมยกย่องท่านนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ทั้งสองท่านเนี่ย เป็นผู้ที่จะต้องรับผิดชอบเป็นคนที่จะต้องเอาใบหน้าเอา ความเชื่อถือของพรรคทั้งหมดเนี่ยไปคุยกับพรรคร่วมฝ่ายค้านแกนนำพรรคร่วมฝ่ายค้านซึ่งก็คือพรรคก้าวไกล
อืม
ซึ่ง เมื่อมันมีข้อยุติในที่ประชุมนะครับแล้วก็มองเห็น ตรงกันจะลงมติแบบไหนอย่างไรเนี่ยแล้วมัน ทำไม่ได้ตามนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจแล้วก็เป็นเรื่องที่ที่ที่เราก็ต้องขอโทษทั้ง พรรคก้าวไกลด้วยทั้งพี่น้องประชาชนที่สนับสนุนเราด้วยครับ
ครับ คิดว่าจะได้เลขาธิการพรรคคนใหม่ภายในวันไหนครับ
ครับผมเห็นว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องสำคัญเนื่องจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคนั้นเป็นตำแหน่งในข้อบังคับ
ใช่
ซึ่งในวันอังคารนี้ก็คงจะต้องคุยกันเลยครับว่าจะต้องมีการเร่งการเปิดประชุมใหญ่วิสามัญเพื่อที่จะเติมเต็มไหมนะครับเพราะว่าปล่อยไปพรรคการเมืองไม่มีแม่บ้านนี่ก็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 คงจะไม่เรียบร้อยครับ
ค่ะ
ครับ
โดยส่วนตัวได้มีโอกาสคุยกับคุณฐากรแล้วไหมคะ
คุยครับต้องต้องเรียนว่าโอ้ผมเห็นใจนั่นก็วันโหวตนะครับก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ผมไม่ได้เข้าไปในสภานะครับ
ครับ
เนื่องจากไม่ได้เป็นสสแต่ว่าทางท่านฐากรเองก็โทรศัพท์ปรึกษาหารือกับผมมาโดยตลอดเพราะว่าพอกลิ่นมันเริ่มโชยท่านท่านก็จมูกไวนะครับอยู่ใกล้ชิดกันอยู่ตรงนั้นก็พยายามที่จะโทรมาปรึกษาหารือกันเพื่อที่เพื่อที่จะหาทางออกแล้วก็ไม่ให้ผลการโหวตมันออกมาในลักษณะของการสวนมติกันแบบนี้นะครับแต่ในที่สุดก็รั้งไว้ไม่อยู่นะครับก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เห็นครับ
อืม ครับ คือถ้าสุดท้ายณวันนั้นทั้งสามท่านแค่
ไม่มาประชุมหรืองดออกเสียง
งดออกเสียงหรือไม่เออไม่รู้มันคงไม่เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ถูกไหมครับ
ก็คงเป็นเรื่องใหญ่แต่ก็คงไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดนี้ถูกต้องครับ
คือไม่มาก็มีประเด็นนะเรื่องไหมสสไม่มา
อืม ครับ
ก็มีแต่ว่าคงไม่ได้ขนาดนี้
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูความชัดเจนวันพรุ่งนี้ก็หวังว่าจะมีทางออกเพราะในท้ายที่สุดก็เหมือนที่คุณอนุดิษฐ์บอกก็ต้องให้ทั้งสามท่านชี้แจงอธิบายก็ต้องให้เกียรติด้วยและเดี๋ยวรอดูว่าบทสรุปของไทยสร้างไทยจะเป็นยังไงเพราะว่าบรรดาแฟนคลับที่ก็พอมีก็ไม่สบายใจนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าสสหกท่านถ้าสุดท้ายไม่ไปในทิศทางเดียวกันไทยสร้างไทยหลังจากนี้จะไปยังไงต่อวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ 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 ครับ
ขอบคุณนะคะคุณอนุดิษฐ์คะที่เข้า
ครับครับยินดีครับ
ขอบพระคุณ
สายกับเรา
ครับสวัสดี
ครับ
นะคะสวัสดี
ครับ
ขอให้มี
ปีใหม่ด้วย
สวัสดี
ทางออก
ค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ที่ดี ฮะ